ใครโทษแทนรักเมียต้องคอยห่วงแห ให้สร้อยให้แหวนให้เมียสมใจ
พี่ไอดูมุมส่วนตัวนี้สิ ดูอะไรมาพกพานเนี่ย
ต่อดินฟ้า สมใจได้เธอมา ควรบูชายกย่องไม่ต้องอาย จบแล้ว <laughs> ที่เรียนมาแล้วแค่นี้ เพลงนี้ก็เอาเทคชั่นร้องได้นิดหน่อยแต่นี้ร้องได้เยอะเลย ชอบไง รักเมียถามมีเมียไหมไม่มี ไม่มีเลยแต่รักเมีย รักเมียมากแต่ไม่มีเมียโอเค
โอ้ย
ผู้ชายก็ต้องมีเมีย
โอ้แต่ละคน
ทำไมซอมบี้เยอะเนาะ จะได้ซอมบี้กับอัมมะกุนนะเฮียปะเซบะเฮระเตจุลสิงมากอะ
ปองมาลัดตับปอยมาลัดตับปอย มาเรามาเริ่ม จำท่อนต่อไปกันเถอะ อีกสักรอบ คุณครูบอกว่าให้เป็นนางพญานะ เข้าใจไหมเป็นนางพญา Isn't the fault that she's so irresistible? But other than much she's so indefixable. Every 20 seconds to repeat her name. But it's come to me, you don't care. If I'm allowed, there's no objection. I don't want to be the exception. Give you attention, I love you and that I'm not your mother, but you don't even bother objection and try it and just try and girl. Got this sit down, sit down, girl, falling apart and to hands again. No way, I've got to get away.
อันนี้นางพญาใช่ไหม
ท่อนแรกก็เหนื่อยแล้ว
ฮะ
นางพญา
ของเราครูบอกให้ เป็นคนบ้านๆซึ่งเราไม่เคยเป็นเลยอ่ะ แบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเงี้ยคือ เกิดมาก็ มีบ้านอยู่ในกองทองอ่ะ ไม่เป็นอ่ะ คนบ้านเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะคนบ้านๆอ่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่คน เป็นไม่เป็น ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นไงคนบ้านๆอ่ะ
อย่างนี้แหละเพลงสนุกจะตาย
อ ยู่เกิดมาก็ เข้าโรงหนังเลย ไม่เคยเลย ผู้ชายก็ต้องมีเมียเมื่อมีเมียก็ควรรักเมียรักเมียต้องบูชาเมียก่อนได้เสียเงินหมดเป็นแสนรักเมียต้องคอยเอาใจเมียทิ้งเราไปจะหาใครทดแทนรักเมียต้องคอยห่วงแหน ให้สร้อยให้แหวนให้เมียสมใจ
หน้าเลิงล่ามาก
ฮะ
หน้าเลิงล่าเกิน
ทำไมอ่ะ
เปล่าตลก
ฮะ ต้องเสียเงินค่าสินสอด ทั้งอ้อนออดสาบานสิ้นต่อดินฟ้า เมื่อชื่นชมสมใจได้เธอมา ควรบูชายกย่องไม่ต้องอาย รักเมียเธอทูลเมียไว้ ควรเคารพเมียรักเมีย ไม่ส่งเสียเมียจะสงสัย รักเมียก็ต้องยอมเมียคำพูดของเมียต้องเหนือสิ่งอื่นใด รักเมียอย่านอกใจ เมียท้องเมื่อไรอย่าไปใกล้น้องเมีย นี่เหมือนไมเคิลแจ็คสันปะ ทำไงอ่ะมันว่างอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ
โอ้โห มันไม่แก้แหละ
ไม่เสียหรอก
เออต้องเสียง
ถ้าเมียบอกให้หยุด เราต้องหยุด คำเมียด่ามีมากมายหลายร้อยชุด มีมนุษย์หน้าไหนไม่กลัวเมีย รักเมียอย่ามัวขี้เมาปล่อยเมียเหงาตัวเราเสียเมีย เนี่ยก็คือต้องฝึกอีกเราต้องฝึกความเป็นลูกทุ่งอีกเราเป็นลูกทุ่งไม่ได้เลย คือ ไม่รู้อ่ะมันทำยากอ่ะ มันไม่เคยเป็นอ่ะ
สู้ๆนะ
เมื่อวานครูก็บอกว่า ทำไมไม่เป็นลูกทุ่งเลยแล้วบอกว่า ลูกทุ่งเป็นไง ไม่เคยเป็น
จะเป็นได้ยัง
ยัง
วันนี้จะเป็นได้ไหม
วันนี้ก็จะพยายามเป็น
มาบอกให้นะว่าครูบอกว่าไงนะ
แต่ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ โอ้ ลงมาแล้วอ่ะ โอ้ ไปก่อนนะ โอ้
แต่ท่องเนื้อก่อนนะ
เมื่อกี้เหมือนหรือยังลูกทุ่งอ่ะ
เหมือนแล้วต้องเสียงแหลมๆมางั้นแหละ
ท่าก็เหมือนนะ
ต้องเป็นอย่างนี้เลยแหละบุคลิกอะ
ฮะ
เป็นแบบกวนๆแบบ รักเมียอะไรเงี้ย
ถูก เราไป buddy กันไม่ใช่เหรอ นะ เฮ้ย
เออ เราก็รู้ให้กันแล้วนี่
นะไปก่อนนะ
นะเดี๋ยวจำเนื้อได้เดี๋ยวเราไปซ้อมกันนะ
โอเค
คนละ5 รอบเนาะ
ได้เลย
โอเค
ไปก่อนนะ
ครับ
ไปก่อนนะ
ครับ
ไปหาอีชัมก่อน ผูกมันไว้หลังบ้านไม่ได้หักข้าวเลย ได้ไหม
ที่ชอบไหน
อีชัมมา ผูกไว้หลังบ้านไม่ได้ให้ข้าวเลย
เรามาร้องแล้ว
ได้ไอ้แฉะ พ่อไปไถนาไม่มีใครอยู่บ้านอยู่คนเดียว
โอ้ย It's not fault that she's so irreversible, but all of that much is got unfixable. Every second to repeat her name, but when it comes to me, you don't care. If I'm alive or there's no objection, I don't want the pretty reception to get a bit of your attention. I love you for real, I'm not your mother, but you don't even bother. Objection, I try and just try and go. Got this dance, tango, but falling apart in our hands again. No way, I've got to get away. Oh. Objection, I don't want to be the exception to get a bit of your for free and It's your cheap silicone, I look minimal. It's your cheap silicone, I look minimal. It's your cheap silicone. Minimal. It's right in front of your eyes, I'm invisible. It's right in front of your eyes, why? It's right in front of. It's right in front of your eyes, I'm invisible. It's the fault that she's so irrepressible. But not the time I just got it unfixable. Every 20 seconds you repeat her name. But when it comes to me, you don't care. If I'm allowed, there's no objection. I don't want to be the exception. To get a bit of your attention, I love you for free and I'm not your mother. But you don't even bother. Objection, I try it and this triangle. Got this sea dancey tanker of Berlin, a Berlin, I have it. Oh, I'm got you.
วิ่งแล้ว
In front of your eyes, I'm invisible.
But you got no small thing. But you got a small. But you got a no small thing. But you got a no small thing also count. But you got a small.